สกายวอล์คเชียงคานค่ะ
ทางเข้าประตูซ้ายเด้อค่ะน้องเกี่ยวไปตุ๊กเกิบใกล้ๆทางเข้าประตูซ้ายค่ะ ไปสวมรองเท้าใกล้ๆประตูซ้ายนะคะ เพื่อป้องกันพื้นรองเท้านั้นเหยียบดินเหยียบทรายนะคะ
ที่เลยนะคะ เชียงคานค่ะ
ค่ะทางเข้าอยู่ประตูซ้ายค่ะแล้วก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ
ยาวุพามาเที่ยวสกายวอล์คเชียงคานนะคะ ไปเที่ยวกันเลยค่ะ มีพระใหญ่ด้วยนะคะ ปางลีลาค่ะ สวยมากเลยค่ะ แม่น้ำเหลืองค่ะ
ค่ะส่วนด้านขวามือนั้นคือแม่น้ำโขงค่ะกั้นระหว่างไทยกับลาวในตอนกลางนะคะ ไปถึงอีสานใต้ จุดเริ่มต้นนะคะ ที่เรานั้นแบ่งแดนกันระหว่างไทยลาวค่ะ เริ่มต้นที่สกายวอล์คเชียงคานนะคะ จุดนี้ไปตามลำแม่น้ำโขงค่ะ ด้านขวามือนะคะ ระยะทางนั้น 800 กิโลเมตรนะคะ แบ่งแดนกันค่ะตาม
ที่สกายวอล์กนะคะ เป็นสะพานแก้วค่ะ ข้างล่างนั้นริมแม่น้ำโขงนะคะ สะพานแก้วค่ะ เสียวดีค่ะ
เปิดแน่หน่อยสองคนเปิดแน่หน่อยเปิดแน่หน่อย
แล้วก็ร้อนมากเลยค่ะวันนี้ โอ้โห เสียวค่ะ ขายูสั่นไหมคะ
เสียวไงก็มัน
สองลูกแล้ว
อ้าวไป เดินเลย
ย่าย่าย่าไปติดเปิ้นเตื้อออกมา
เดี๋ยวก่อนเปิ้นถ่ายรูป
มันบ่เลี้ยวสักเตื้อถอยมาถอยมาแหมถอยมาแหม ถอยมาแหม
เดี๋ยวเปิ้นไปแล้วจ้องอ่ะจ้องเปิ้นไปเติบเปิ้น เปิ้นถ่ายก่อน
บรรยากาศสวยมากเลยจ้ะ
แพ้ลูกไปละรอดลูกรอด
คานอย่างหนา สกายวอล์คเชียงคานค่ะคุณกะคุณหลาน แผนที่จ้ะ บรรยากาศรอบๆนะคะสกายวอล์คจ้ะ มีพระใหญ่องค์ใหญ่มากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ร้อนมากเลยค่ะ30 องศา บรรยากาศที่ปางช้างเชียงคาน ปางช้างที่ เชียงคานค่ะ รังนกกระจาบจ้ะ เฟิร์น มีปลาคาร์ฟด้วยนะคะ ใช่มีปลาคาร์ฟ